อันนี้ปลาเทโพ
ค่ะ
จักโตค่ะแม่ในบ่อนี่ค่ะ
พันห้าค่ะ พันห้าร้อยตัวค่ะ
พันห้าร้อย
นี่ค่ะปลาค่อบ้านเฮาค่ะ
ป๊าด คือหลายแท้แม่
จ้านี่ค่ะ
อุ้ยแม่ลงจักโตคะนี่
อันนี้ ห้าพันตัวค่ะเป็นความภาคภูมิใจว่าตื่นขึ้นมาเฮาได้มาอันเฮ็ดของที่เฮามักมันก็มีความสุขแม่นบ่บ่ค่อยเจอปัญหานั่นเพราะว่าน้ำเฮาเฮาก็ถ่ายเทได้อะนะ
พัน อืม
ถ้าน้ำเขียวนี่เฮาก็ไปเอาออกฝั่งนั่นแม่นบ่
ค่ะ
ปล่อยลงปลาเขาเฮาเลี้ยงอันนี้เฮาบ่ต้องย้านว่าเฮาสิบ่ได้ขาย เพราะว่ามันเป็นอาหารที่คนกินทุกมื้ออยู่แล้วนะเลี้ยงปลานั่นเป็นแบบนั้นเลี้ยงปลาดีเป็นแบบนี้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เจอกันอีกแล้วค่ะ กับผู้จัดการแหวคนสวย พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะ ผู้จัดการจะพามาเมืองการทำเกษตรผสมผสานนะคะ ในพื้นที่หนึ่งไร่ค่ะ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเนาะค่ะ เอาไปต่อยอดเอาไปปรับปรุงใส่ในพื้นที่เจ้าของเนาะค่ะพิกัดของผู้จัดการมื้อนี้ค่ะ พี่น้องอยู่ที่สวนของแม่สมพรนะคะ อยู่ที่บ้านอ่างค่ะตำบลม่วงไข่ค่ะอำเภอพังโคนค่ะ พี่น้องจังหวัดสกลนครนะคะ เป็นไปเป็นมาจังไดเนาะเพิ่นค่อยได้มาเฮ็ดสวนผสมผสานค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับเจ้าของสวนค่ะ คุณแม่สมพรค่ะพี่น้องไปกันเล
ค่ะ
ย สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ คุณแม่สมพรเนาะค่ะเนาะแม่คะปีนี้อายุเท่าใดแล้วค่ะ
จ้า ค่ะ ห้าสิบสามอย่างห้าสิบสี่แล้วจ้ะ
ห้าสิบสามอย่างห้าสิบสี่เนาะค่ะ
จ้ะ
แม่คะมื้อนี้ขออนุญาตพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ค่ะ
มาชมสวนของคุณแม่นะคะพื้นที่ที่เฮ็ดเกษตรผสมผสานประมงนี่จักไร่คะแม่
ประมาณไร่ค่ะอันนี้ค่ะที่ปลูกประมาณสองไร่เทิงหมดนั่นประมาณสองไร่นี่แหละค่ะ
ค่ะ โดยดั้งเดิมแล้วเนี่ยพื้นที่ก่อนที่จะมาเป็นพื้นที่แบบนี้นะคะแม่แม่เฮ็ดเป็นเฮ็ดหยังค่ะ
ค่ะ เป็นเป็นนาเต็มเบิดเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นเนี่ยพื้นนาจั่งซี้
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือยังเฮ็ดข้าวอยู่เนาะค่ะแม่เนาะ
ค่ะยังเฮ็ดอยู่ค่ะ
อ๋อแม่คะอิหยังเป็นแรงบันดาลใจเลยที่เฮ็ดให้เราเลือกที่จะมาเฮ็ดผสมผสานแบบนี้คะแม่
อันนี้ก็แรงบันดาลใจน่ะคือน้องน้องเพิ่นเป็นผู้จัดการเองทุกอย่างหั้นนะ
ค่ะ ค่ะแม่
ฝ่ายนี้แต่ว่าเราเป็นฝ่ายอันนี้ให้เพิ่นเลี้ยงดูให้เพิ่นค่ะ
อื
แต่ว่าคนที่ออกหัวความคิดน่ะก็คือน้องค่ะเพิ่นมักฝ่ายนี้ค่ะ
มค่ะ ค่ะแม่
เพิ่นมักนี่แหละการเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังนี่แหละเพิ่น
อืม ค่ะ
เพิ่นก็เลยให้เอื้อยน่ะเฮ็ดให้ก็เลยดูแลให้เพิ่น
ค่ะแม่ ค่ะ
จ้ะ
มักบ่คะแม่
มักอยู่ตื่นขึ้นมาก็มีความสุขค่ะ
<laughs> มักอยู่เนาะค่ะแม่เนาะบ่ว่าสิเฮ็ดหยังต้องมีใจรักก่อนเราค่อยสิมีความสุขกับมันเนาะค่ะแม่เนาะ
<laughs> อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่คะแล้วเนี่ยบ่อนี่เป็นบ่อหยังคะนี่
ค่ะ
บ่อปลาหยังคะนี่
ปลาช่อนค่ะปลาค่อบ้านเฮาค่ะ
ป๊า ด คือหลายแท้แม่
จ้านี่ค่ะ
อุ้ยแม่ลงจักโตคะนี่
อันนี้ ห้าพันตัวค่ะอันนี้คือสองเดือนกว่าแล้วค่ะนี่
ป๊าดตอนที่เอามาลงนี่โตเพิ่นส่ำใดคะแม่นี่
จ้ะ ตัว บ่ถึงนิ้วก้อยตัวละสามบาท
บ่ถึงนิ้วก้อยตอนนี้สองเดือนบ่แม่นี่
ค่ะ สองเดือนกว่าเลยค่ะ
ป๊าดบัดนี้เราเลี้ยงจักเดือนคะแม่เราค่อยสิได้จำหน่าย
ว่าสิเอาพู้นแหล้วเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวพู้น
ค่ะ
ป๊าดติโถ่
จั่งสิเอาออก
แม่เป็นตาออนซอนแท้ค่ะแม่
ค่ะ
เอ้าแม่คะบ่อนี่น่ะเลิกเท่าใดคะแม่นี่
เมตรห้าสิบค่ะ
เมตรห้าสิบ
จ้ะ
ป๊าดแม่บัดยามเราเอาปลาเราสิบ่ได้เอายากบ่แม่คือเลิกแท้
เพื่อฮอดตอนนั้นน้ำมันก็สิอันนั้น น้ำมันก็สิลด
ค่ะแม่
อืม
โอ้แม่คะเวลาเราเอาขึ้นเราเอาขึ้นแนวใดคะ
มันก็ต้องได้ลากหั้นแหล้ว
ลากลากทั้งพุ่นทั้งพี้เนาะค่ะแม่เนาะ
ลาก
โอ้บัดนี้สระนี่ความกว้างเท่าใดคะแม่
สิบ่สามเมตรบ่
โอ้ทั้งพุ่นสามเนาะทั้งพี้น่าสิห้วยเป็นสิบอยู่นะแม่ <laughs>
อืม ทางนี้ ค่ะ สามหรือสี่เมตรนี่ล่ะ สี่เมตรนี่ล่ะ
ค่ะแม่
ค่ะ
ป๊าดแม่คะบัดนี้ของในสวนเรานี่ปลูกผสมผสานทุกอย่างเลยบ่คะแม่
ค่ะ ทุกอย่างค่ะ
โอ้
มีบักสีดา นาว บักม่วง ค่ะ
มีพืชหมุนเวียนไว้กินเนาะค่ะแม่เนาะ
กล้วยค่ะอือค่ะ กล้วย หน่อไม้
ค่ะแม่คะตั้งแต่เฮ็ดนาเปรียบเทียบเฮ็ดนากับผสมผสานที่แม่เฮ็ดทุกอย่างอยู่ตอนนี้มันดีแตกต่างกันจั่งใดแหน่คะแม่
ก็แตกต่างกันหลายอยู่เดะ หลายกว่าเราเฮ็ดนาเนาะ อันนี้มันเฮ็ดนาบัดปีละเทื่อแม่นบ่ อันนี้มันเราเลี้ยง คันสมมุติว่าเราจะเลี้ยงขายนี่เลี้ยงประมาณสี่เดือนเราก็เอาออกหั้นนะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นสิบ่เอาออก เพิ่นสิเอาออกช่วงเกี่ยวข้าว ช่วงปลาที่ปลาอึดอึดนะ
ค่ะแม่
นี่
เอาแม่คะก่อนที่จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งรอบๆสวนเนาะค่ะอยากถามแม่ว่าปลาข่อนี่เลี้ยงยากบ่คะแม่
ปลาข่อนี่เลี้ยงยากอยู่ค่ะ มันเป็นปลาแบบกินแบบบ่อันนั้นคือปลาเทโพ ปลาเทโพมันกินเร็วมันกินอันนั้นก็ใหญ่ไว
อืม
ปลานี่มันกินแบบธรรมดานะ
ค่ะแม่
ค่ะ มันบ่อันนั้น
เพิ่นใหญ่บ่ไวบ่คะแม่หรือว่าจั่งใด
ก็บ่ถือว่าไวเดะส่ำนี้
อื
ก็อันนั้นอยู่
ม
แต่ตัวปลาก็งามอยู่นะ
ค่ะแม่บัดนี้ที่เราเลี้ยงมาจะสองเดือนนี่ค่ะแม่เราเจอปัญหาหยังบ่เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาช่อนค่ะแม่
ก็บ่เห็นมันตายเดะล่ะ
อืม
บ่เห็น บ่ค่อยเห็นตัวตายหั้นนะ
ค่ะ
มัน อ่า
โอ้บ่ตายบ่หยังบ่มีโรคมีหยังเลย
บ่เห็นเดะล่ะ
โอ้
นอกจากว่างู
ค่ะ
งูสิกัดน่ะมันตายมันฟู
ค่ะแม่คะการล้อมผ้าแยงรอบสระเลยแบบนี้แม่ยังเจอปัญหางูเข้าบ่คะ
เจออยู่
เจอคือเก่าเนาะค่ะแม่เนาะ
ค่ะ มันก็เข้าได้อยู่
อืมค่ะแม่ปะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งแหน่ค่ะว่าเฮ็ดหยังแหน่ทางด้านพู้นเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ จ้ะค่ะ
แม่คะโซนด้านนี้ก็คือเป็นบ่อปลาหยังคะนี่
ปลาเทโพค่ะ
ปลาเทโพอู้มีบ่อกบพร้อมเนาะค่ะแม่เนาะ
ค่ะกบนั่นมันอยากเบิดแล้วล่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่าเราขายออก
อุ๊ยอุ๊ยแม่เพิ่นคือแบบ <laughs> เพิ่นแบบว่าอันตื่นตื่นกว่าอันปลาช่อนเนาะค่ะแม่เนาะ
ค่ะนั่นอันนี้เป็นปลาตะกะ
อืม
ปลากินหลาย
อุ้ยจวดแห้งค่ะแม่
อืม
อุ้ยสุดยอดแห้งแม่คะปลาอันนี้ปลาเทโพ
ค่ะ
จักโตค่ะแม่ในบ่อนี่ค่ะ
พันห้าค่ะพันห้าร้อยตัวค่ะ
พันห้าร้อย พันห้าร้อยตัวป๊าดเบิ่งแล้วคือจั่งบักหลายเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้ะมันเป็นปลาอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งมันคือหลาย
แม่ ค่ะ จักเดือนค่ะแม่นี่
สองเดือนกว่าคือกันค่ะ
ป๊าดสองเดือนกว่าแต่ว่าโตเพิ่นคือจั่งใหญ่กว่าปลาปลาช่อนเนาะค่ะแม่เนาะ
ค่ะสี่ตัวโลห้าตัวโล
อุ้ยแม่คะปกติปลาพันธุ์เนี่ยเราเลี้ยงจักเดือนคะเราค่อยจำหน่าย
อันนี้ ผู้ที่เขาอันนั้นเขาว่าสี่เดือนเขาว่า
ค่ะ
แต่ว่าเราบ่เอาออกค่ะสิเอาไว้ถ้าพู้นละเกี่ยวข้าวพู้นละ
อืม เกี่ยวข้าวอ้าวแม่คะเป็นหยังคือต้องเอาไว้ตอนเกี่ยวข้าวคะแม่
เอาไว้ถ้าปลาช่วงนั้นปลามันอึด
โอ้
ถ้าเราเอาออกมันจะได้ราคาดีกว่าเราขายอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs> อู้แม่นแม่นเดะเนาะค่ะแม่เนาะช่วงนี้คนแบบว่าใส่หมใส่ตงใส่หรี่หลายเนาะค่ะแม่เนาะมีปลาหลายเนาะอุ๊ยถ้าแม่นเราเอาไปขายในช่วงนั้นราคาเราก็จะได้
ค่ะ แม่น ค่ะ จ้ะ
ดีกว่าตอนที่เราขายช่วงนี้แม่นบ่คะแม่
ค่ะ แม่นค่ะ
ป๊าดแม่คะไอ้นี่บ่อบ่อนี่นะค่ะสองล็อกนี่ที่แรกเฮ็ดเป็นสองบ่อบ่คะคือจั่งเห็นคั่นไว้
เรา ค่ะเฮ็ดเป็นสองบ่อ
ค่ะ
เลี้ยงเลี้ยงปลาเข็งนั่นเด้
อื มเลี้ยงปลาเข็งอ้าวบัดนี้ตอนนี้คือบ่ได้เลี้ยงแล้วคะแม่
เลี้ยงปลาเข็งน่ะมันเลี้ยงมันก็ได้ตามมันนั่นอยู่ตามสเต็ปที่เขาให้เลี้ยงสี่เดือนเอาออก
ค่ะ
แต่ว่ามันจำนวนตัวปลาที่สมมุติว่าเราสั่งสองหมื่นนี่
ค่ะ
เขาบ่นับตัวปลาไปเฮาเขาตวงไม่เฮามันจะมีตัวน้อยตัวใหญ่นะผสมกันน่ะนะ
ค่ะ
มันก็เลยมันบ่ได้ตามยอด
อืม
แต่ตัวปลานั่นน่ะได้ตามมันนั่นอยู่ตามสเต็ปที่เขาให้เลี้ยงอยู่อันนะ
แม่คะแล้วแม่แม่เลี้ยงปลามาเนี่ยได้ขายจักล็อตล่ะคะแม่
โอ้ขายหลายล็อตแล้วแต่กี้ก็เลี้ยงปลาดุกปลาดุกก็เลี้ยง
อืม ค่ะ แม่คะให้สอบถามแหน่ค่ะว่าไอ้ที่ค่าหัวอาหารกับที่เราแบบว่าทุ่มเทไปกับปลานี่เราได้คืนบ่คะแม่เราได้กำไรบ่
แต่ว่าที่เลี้ยงปลาปลาเข็งนี่มันขาดทุน
อืม
ขาดทุนเพราะว่าตัวปลามันบ่ได้ตามจำนวนมันก็เลยขาดแต่ก็ขาดบ่หลายดอกนะ
ค่ะ อ๋อ
เขาได้ตามจำนวนที่เขาเขาว่าสั่งสองหมื่น
ค่ะแม่
เขามาเสกเบิ่งปลาเขามันก็บ่ได้ตาย
อืม
กับปลาตายมันเขาจะเห็นมันฟูแม่นบ่อันมันบ่เห็นมันสิบ่มีตายอะนะ
ค่ะ หรือปัญหาแบบว่าเขาให้ปลาเราบ่พอจั่งซี้บ่คะแม่อ๋อค่ะ
บ่พอ มันขาดนะ
โอ
แต่ว่าเลี้ยงนี่ตามสเต็ปเลย
้
เขาบอกว่ากำหนดสี่เดือนนี่คือ
อืม
เอาออกได้เลย
ค่ะแม่
เขาเจ้าก็ไทยสว่างพู้นเขาเจ้ามาเอาแล้วก็มาแต่พู้น
ค่ะ
เจริญศิลป์
อ้าวแม่คะตอนที่น้องชายเพิ่นอยากเฮ็ดจั่งซี้ตอนที่นั้นคุยกันนั้นเคยนึกถึงเรื่องการตลาดบ่คะแม่ว่าเราเฮ็ดเลี้ยงไปแล้วเราสิไปขายไสจั่งซี้นะ
น้องเพิ่นเป็นคนนั่นนั่นอันนั้นลงเองโพสต์เองหยังเองหั้นนะ
อืมค่ะแม่
ค่ะ
เว้าง่ายง่ายว่าน้องเนี่ยเพิ่นเป็นตลาดเพิ่นหาตลาดให้แล้วเรามีแค่หน้าที่เลี้ยง
จ้ะ ค่ะดูแลให้เพิ่นจ้ะ
ให้ อืมค่ะแม่
นะ
เอาบัดนี้การดูแลของเราจั่งซี้ปลาแต่ละปลาแต่ละชนิดนี่เราเจอปัญหาบ่แม่
ก็บ่ค่อยเห็นบ่ค่อยอันนั้นเดะบ่ค่อยเจอปัญหาอันนั้น เพราะว่าน้ำเราเราก็ถ่ายเทได้หั้นนะ
อืม
คันน้ำเขียวนี่เราก็ไปเอาออกฝั่งนั้นแม่นบ่
ค่ะ
ปล่อยลงป่าข้าว
โอ
ลงในนา
้
เราก็เอาน้ำมาแต่เอามากักไว้สระใหญ่
ค่ะแม่
เราก็ไดมาใส่สระนี้
โอ้เว้าง่ายง่ายว่าที่แรกเรามีสระสระกักเก็บน้ำของเราอยู่แล้ว
จ้า
อันนั้นคือเราเฮ็ดไว้แต่โดนแล้วบ่คะแม่หรือว่าเรา
โดนแล้วตัวนั้นตั้งแต่เริ่มลงมาอยู่นาเลยขุดเริ่มขุดตั้งแต่แรกๆเลย
อืม ค่ะแม่
ตัวนั้น
โอ้โอ้
มันนั่นน่ะ
ยเบิ่งยามใดก็ออนซอนยามนั้นค่ะแม่
ค่ะ
ประมาณห้าตัวโลเนาะค่ะแม่เนาะ
ค่ะ
ป๊าด
อืม
อู้เบิ่งติล่ะผู้จัดการโดนัทเป็นตาออนซอนแรงแหมค่ะแม่
จ้ะ นี่ล่ะค่ะ
แม่เป็นจั่งใดคะเห็นแบบนี้แบบมีความสุขบ่
มันเป็นความภาคภูมิใจว่าตื่นขึ้นมาเราได้มา อั่น เฮ็ดของที่เรามักมันก็มีความสุขแม่นบ่
อืม
เออ มัน
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาเราได้เฮ็ดกับสิ่งที่เรามักหั้นนะ
แม่บัดมื้อขายนี่สิบ่คิดเสียดายว่าซั้นบ่แม่ <laughs> เพราะว่าคนเรานี่เวลาเวลาเราเลี้ยงหยังมันก็ผูกพันกับสิ่งนั้นเนาะค่ะแม่เนาะ
<laughs> เสียดายอยู่ แม่นมัน มันผูกพัน ค่ะ
แม่คะอยู่ในสวนนี่นอกจากเราจะเลี้ยงปลาแล้วเราเลี้ยงหยังอีกบ่คะ
ก็มีกบ กบเหลือบ่หลาย กบเลี้ยงห้า อั่น พันห้าคือกัน
ค่ะแม่
ขายออกไปเบิดแล้ว เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ
โอ้
กบขายกิโลละร้อยกบมัน
แม่
ถ้าคั่วให้เพิ่นก็โลละร้อยซาว
แม่คะ โอ้ ค่ะ โลละร้อยซาวโลละร้อย
อืม อืมกบเขียว
ค่ะ อันนี้คือกบนาบ้านเราเลยบ่คะแม่
ค่ะ
อ๋อ แม่คะแล้วบัดนี้เพิ่นน้องชายนี่เพิ่นให้เราดูแลนั่นก็คือเป็นความสุขเป็นหน้าที่ของเราแต่ว่าความรู้ล่ะคะแม่เราเฮ็ดจั่งใดแบบว่าเราเราเราไปเอาความรู้มาแต่ไสในการดูแลในการอันนี้น่ะค่ะ
จ้ะ อันนี้บ่ <laughs> มันก็ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยเรื่อยแม่นบ่
เลี้ยงดู
เราเลี้ยงแรกแรกเราก็บ่จัก
ค่ะ
เออ เลี้ยงปลานั่นเป็นแบบนั้น เลี้ยงปลานี่เป็นแบบนี้ เรียนรู้ไปเรื่อยเรื่อยนะ
อืม
เป็นการนั่นสะสมความรู้ของเราเนาะ
ค่ะ
อือ เพราะว่าอันใดทุกสิ่งทุกอย่างถ้าบ่ลองก็บ่รู้หั้นนะ มันต้องลองด้วยตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราเลี้ยงปลาเข็งนี่ล่ะ
จ้า
เราหลุบ
เราหลุบล่ะเออเออเราสาเหตุมันมาจากหยัง
ญ้อนหยังเราก็รู้ญ้อน
เออ ปลามันไปไสมันคือเลี้ยงแล้วได้ตามสเต็ปตามที่เขานั่นอยู่ แล้วเป็นหยังมันคือได้บ่ทันอันนั้น มันขาดไปนำปลาเขาเอามาให้เราบ่ครบ
อื มอันนั้นก็คือเป็นครูเป็นประสบการณ์ให้เราเนาะค่ะแม่
นะ จ้ะ อันนี้ อันนี้คือเขานับตัวมาเลยนี่นี่พันห้าร้อยตัวนี่
ค่ะ อืม
ถ้าสมมุติว่าเราสั่งห้าตัวโลนี่ หรือสี่ตัวโลนี่เราก็จะเช็กตัวปลาได้แม่นบ่ว่า
ค่ะค่ะแม่
เออปลามันมันนั่นจำนวนปลาน่ะมันแม่นที่เขาเอามาให้เราบ่จั่งซี้นะนี่
อืม ค่ะ แม่คะ เมื่อกี้บ่อปลา ปลาข่อเนาะค่ะ ลงจักโตเกาะคะค่ะ
ห้าพันค่ะ
ห้าพันนี่ตัวละจักบาท
ตัวละสามบาทค่ะ
ตัวละสามบาท บัดนี้ อั่น ปลา อั่น อันนี้ล่ะคะ
ปลาเทโพนี่สองบาทห้าสิบค่ะ
เทโพ โอ้สองบาทห้าสิบ
จ้ะ
ตอนที่เอามา มาลงใหม่ใหม่นี่ก็คือตัวน้อยน้อยคือกันเลยกับปลาข่อ
คือกันส่ำน้อยกว่านิ้วก้อยอีก
อ๋อ ค่ะ แต่เบิ่งทรงเพิ่นกินเก่งกว่าปลาข่อ
มัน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 อั่นตอดไปกินในอั่นผักบุ้ง
อัน อันนี้เพิ่นกินผักบุ้งหรือว่าเพิ่นกินหัวอาหารคะแม่
กินรากผักบุ้ง
เอ้า
อันนี้
เอ้าแม่ปลา ปลาเทโพนี่เพิ่นกินเทิงพืชเทิงหัวอาหารบ่
มันเป็นปลากินพืชพร้อม
โอ้ ค่ะแม่ เราก็เลยปลูกผักไว้ให้เพิ่นแนวนี้
มันมันสิเอาจานออกไปจั่งซี้บ่ได้
ค่ะ
หัวอาหารมันเข้าไปมันสิบ่ซอกกินปลาอันนี้
อ๋อจ้ะ
แต่ว่าถ้าเป็นอันรากอันนี้มันสิหมุนเข้าไปกินอยู่
จ้ะ จ้ะแม่
แต่ว่านั่นมันก็ต้องได้เอาออก จั่งว่าเอาออกไปให้หมูเรื่อย
อ๋อ อ๋อ หมูก็เลี้ยงนำบ่คะแม่
ค่ะ หมูมีหมูสามตัวอยู่หั้น
โอ้ เห็นมีหมูมีไก่พร้อมเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้ะ
ป๊าด แม่ผ
เป็ด
ผสมผสานอีหลีเด้อค่ะ บ่ มีแค่ปลา
จ้ะ
อยากกินปลาก็มาเอาปลาได้ข่าได้ตะไคร้ได้บักนาวได้บักกูด
ค่ะ
มีเบิดทุกอย่างเนาะค่ะแม่เนาะ
มีครบค่ะ
ป๊าดติโถ
เครื่องข้างเคียง มีครบ
<laughs> อันนี้ก็คือเป็นสวรรค์ข้างบ้านเลยเนาะค่ะแม่เนาะ
โอ๊ย จ้ะ
อยากได้หยังกิน
ขาดแต่พริก ฝนตกหลายแล้วตายเบิดซ้ำ <laughs> มันลืม
ขาดแต่บักพริก โอ้ ค่ะแม่ ต้นกล้วยบักสีดามีเบิด
จ้ะ
เนาะค่ะ แม่คะบักพร้าวนี่งามแรง
งามค่ะเพิ่นน้องเพิ่นก็ซื้ออันนั้นเป็นปุ๋ยปรับสภาพดินมาใส่แต่กี้มันเป็นใบแดงใบอัน
อื ม ค่ะ
นี่เป็นใบจั่งซั้น
อ๋อ จ้ะแม่
เพิ่นก็ซื้อเพิ่นสั่งมาให้เอง เพิ่นเบิ่งแน่น่ะเพิ่นก็สั่งมาเพิ่นก็เอามาให้เราใส่เออจั่งซี้จั่งซี้เราก็เอาตามที่เพิ่นบอก
จ้ะ
<laughs> เราก็เฮ็ดตามที่เพิ่นสั่งหั้นนะ
อืม ค่ะ
มันก็เลยอั่น
แม่คะ แล้วเบิ่ง เบิ่งสภาพดินน่ะ ดินก็บ่คือจั่งบ่ได้ บ่ได้ดีแรงเนาะค่ะเนาะ
บ่ค่ะ มันเป็นดินทราย
อืม
คันอั่นถ้าฝนบ่ตกอาทิตย์หนึ่งนี่ไปขุดโลดก็ขุดได้
ค่ะแม่
ขุดบ่เข้าเลยดินนี่ แต่ว่าก็ถูกน้ำแล้วมันเละบัดนี้
อืม
มันจะเป็นดินจานๆดิน
ค่ะ แม่เคยปลูกหยังแล้วแบบบ่
เป็นเป็นขาว
บ่ขึ้นบ่หยังเลยบ่แรกแรก
อันนี้บ่ที่ปลูกยากน่ะบ่มีบักเขียบ
อืม
บักเขียบนี่ปลูกยากลงแถวนั้นเต็มเหลือสองต้น
ค่ะ โอ้ มีบักเขียบเนาะค่ะแม่เนาะ
มันตาย มันบ่ถูกกับกับดินคือ
ค่ะ
แต่ว่าถูกนั่นคือต้นใบบักกูด
ค่ะแม่
ต้นบักกูดนี่ปลูกเท่าใดยังเบิด
โอ้ เว้าง่ายง่ายเราก็ลองไปทีละพืชผลเนาะค่ะ
กับ ค่ะ
ว่าอันใดมันสิได้ผลบ่ได้ผลแล้วเราก็ค่อยมาปรับ
ค่ะ บักสีดานี่ก็อันนั้นอยู่
เปลี่ยน ค่ะแม่ บักสีดาถือว่างามอยู่แม่
มาถูก เขาเก็บออกเบิดล่ะ ลูกมาฝั่งหนึ่งก็เก็บเมื่อเป็นสิบกิโลพู้น
ค่ะแม่
เทิงบักสีดาเทิงบักนาว
แม่คะ ตั้งแต่เราเฮ็ด เอ่อ เกษตรผสมผสานมา เราค้าเราขายมาจั่งซี้นะค่ะแม่ อยากให้แม่แชร์กับพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นอยากลงมือทำแต่ว่าห่วงด้านการตลาดบ่รู้ว่าสิไปขายไสนี่นะค่ะแม่ เราควรจะย้านบ่ เราควรจะวางแผนจั่งใดจั่งซี้นะค่ะแม่
การตลาดบ่ แต่การตลาดก็น้องเพิ่นจัดการเองนะ เพิ่นสิลงเอง เพิ่นก็สั่ง เพิ่นลงในอันนั้นเพิ่นก็จะมีคนมาเอามารับเอง การตลาดนะ
แม่ย้านบ่ว่ามันสิขายบ่ได้
บ่ค่ะ เราเลี้ยง เราเลี้ยงอันนี้เราบ่ต้องย้านว่าเราสิบ่ได้ขาย เพราะว่ามันเป็นอาหารที่คนกินทุกมื้ออยู่แล้วนะนี่ อันนี้ อันนี้
ค่ะ
มันคน มื้อ มื้อหนึ่งเขาก็ต้องกินละปลาสิบเรือนนี่ต้องกินระหว่างห้าเรือนนี่ <laughs> มันเป็นแนวขายง่ายนะ คือกบนี่คันแม่นบ่เอาไว้นี่ก็เบิดแล้ว
ค่ะ อืม
เขาจะโทรมาสั่งให้เรา
เว้าง่ายง่ายว่าแต่มีของ
จ้า
ขายได้เบิด
เขาก็โทรมาสั่งเอากบมาส่งให้เด้อ เราก็เอาไปแล้วบัดนี้
โอ้
ค่ะ
แม่คะ ถ้าแม่นให้เลี้ยงอีกเพิ่มนี่แม่จะเลี้ยงบ่
นี่บ่ เลี้ยงค่ะ
เลี้ยง
ค่ะ แต่ว่าเลี้ยงกบนั่น ถ้ากายยาม อั่น ช่วงดำนานี่เราเลี้ยงเลย ถ้ากายจากดำนาไปแล้วบ่ต้องเลี้ยง มันเลี้ยงยาก
โอ้ ค่ะ
กบก็จะตายพร้อม
อืม
แต่กี้ก็เลี้ยงอยู่เทิงหั้น เลี้ยงเป็นหมื่นหมื่นตัว แต่เอาใส่กะซัง มันตาย แต่ว่าเรามาเลี้ยงแบบนี้นั่นง่ายนี่
ค่ะ
มันก็สะอาด
น้ำ น้ำก็บ่ต้องเปลี่ยนยากเลย
บ่ มันสะอาด กบก็บ่มีกลิ่นคาวเดะ บ่คือเราเลี้ยงใส่บ่อปูน
อื ม ค่ะแม่
บ่อปูนนี่มันจะเหม็นคาว แต่เราเลี้ยงแบบนี้น้ำมันถ่ายเทนะ
ค่ะ แม่คะ แล้วระบบน้ำของแม่เนี่ย เราเบิ่งตอนใด เบิ่ง เราเบิ่งจั่งใดคะแม่ เราค่อยสิได้ปล่อยน้ำออก
นี่ อันนี้คือมันเริ่มขึ้นฟอดขึ้นฟองหลายแม่นบ่ ประมาณสองอาทิตย์ ถ้ามันขึ้นฟองหลายเราก็เอาออกทางไร่นา เป่งออกลงพู้น
ข้าวเราได้น้ำขี้ปลาขี้กบอีกต่างหาก
ค่ะ เอาลงไร่นาเลย ไร่นาเราก็เป่งลงพู้น
โอ้
เราเบิ่งว่าเออน้ำมันเขียวมันคล้ำคักแล้ว เราก็ต้องฟ้าวเอาออก
ค่ะ
คันซั้นปลาเรามันก็ มันจะน็อก
แม่คะ ถ้าระบบน้ำเราได้นี่ เรารู้สึกว่ามันง่ายเนาะค่ะแม่เนาะ
ค่ะ นี่ล่ะ เลี้ยงทีแรกแรกมันเราบ่ทันเรียนรู้ เราบ่ทันนั่นน่ะ มันก็ยากอยู่เดะเลี้ยงปลาเข็งก็ดาย
ค่ะ
จักสิจักมื้อเราจั่งสิถ่ายน้ำ เรายังบ่รู้จัก
อื
ในการเลี้ยงแม่นบ่
ม จ้ะแม่
ประสบการณ์มันยังบ่อันนั้น เราก็ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยเรื่อย
ค่ะ แม่คะอยากให้แม่แนะนำพ่อแม่พี่น้องแหน่ค่ะ คนที่เพิ่นอยากลงมือทำ เราควรจะวางแผนจั่งใดนะคะแม่ ควรตั้งเป้าหมายจั่งใดเอ้า
เออ มันก็มีอยู่ มีกิน มันก็บ่ได้ขาดมือขาดนั่นนะ เออ พอได้กินได้ใช้นั่นล่ะ อืม คือข่าเราปลูกข่าตะไคร้ เออ ก็ได้ขายหั้นนะ ขยายออกไปเรื่อยเรื่อย ตะไคร้ก็มันฝนนั่นหลายมันก็เลยอันนั้น
อืม
ค่อยขยายไปเรื่อยเรื่อย
ค่ะ แม่
บ่ได้มื้อหนึ่งก็ได้ขายมื้อหนึ่งจั่งซี้นะก็เออ
ค่ะแม่คะ แม่คะ รายได้เราเนี่ยพออยู่บ่คะแม่ อยู่ในสวนพอใช้บ่
ก็พออยู่อยู่ค่ะ นะ <chuckles>
พออยู่พอกินเนาะค่ะแม่เนาะ
ค่ะ
อย่างน้อยเราก็ได้ซื้อน้อยลง
ค่ะ
เพราะว่าเรามีในสวนเราอยู่แล้ว
ลดการใช้จ่ายของเราหั้นนะ อือคือบักนาวจั่งซี้เราก็บ่ได้ซื้อแม่นบ่
อืม
เออ
ค่ะ
บักนาว บักม่วง บักหยังเราก็มีจั่งซี้นะ บักสีดาจั่งซี้ เออ คนมาเราก็ได้ฝากได้ต้อน <chuckles> เขาเจ้าแหน่จั่งซี้นะ
ส่ำมีตู้เย็นข้างบ้านเลย
เออ ค่ะ <chuckles>
อยากได้หยังเปิดมาข้างบ้าน
ค่ะ จ้ะ
ได้เบิดทุกอย่างเนาะค่ะแม่เนาะ
ได้เลยนั่น เราบ่ต้องว่า
ค่ะ
เออ ไปแล่นหาข้ามทางไปซื้อจั่งซี้นะ <chuckles>
แม่คะเกษตรผสมผสานดีบ่คะแม่
ดีอยู่ค่ะ
ดีเนาะ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงพร้อม
ก็ค่อยปรับปรุงไปเรื่อยเรื่อยค่ะ
ค่ะ แม่คะ ถ้าแม่นท่านผู้ชมเพิ่นอยากเข้ามาชมสวน เข้ามาขอเอาคำแนะนำจากคุณแม่สมพรนี่สามารถเข้ามาได้บ่คะแม่
ได้ค่ะ
ได้เนาะค่ะ
ยินดีต้อนรับตลอดค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ แม่คะฝากเบอร์โทรแหน่ค่ะแม่
ศูนย์เก้าสาม หกแปดสาม สองแปดสี่หนึ่ง ค่ะ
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 โทรมาปรึกษาเรื่องเกษตรได้แต่โทรอย่าโทรมาเรื่องยืมเงินเด้ <laughs>
ค่ะ <chuckles> บ่มีค่ะ บ่มีให้ยืมค่ะ
ค่ะ โอ้สุดยอดอีหลีค่ะแม่คะสองปีนี้บ่ผิดหวังเนาะค่ะแม่เนาะที่เลือกเกษตรผสมผสานค่ะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ จ้ะ
มีอยู่มีกินพอเพียงตามรอยพ่อเนาะค่ะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะแม่สมพรคะมื้อนี้ขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ ที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสานค่ะ
จ้ะ
คุณแม่คะขอบคุณหลาย
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ๆ ค่ะแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
<chuckles> ที่มาเยี่ยมชมค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณหลาย
ค่ะพี่
ๆ ค่ะ
ค่ะเอาพี่น้องคะผู้ใดสนใจก็สามารถเข้ามาเมืองสวนคุณแม่เพิ่นได้เด้อค่ะ
ค่ะ จ้ะ
เป็นตาออนซอนอีหลีค่ะ อย่างที่เห็นปลาเมื่อกี้พู้นยังเต้นพู้นเห็นอยู่บ่อยู่ทางพู้น <laughs> ยังเต้นบ่ทันเซาอยู่นะคะก็สามารถเข้ามาได้ตามที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรที่ผู้จัดการให้ไว้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
<chuckles>
ขอบคุณหลายๆค่ะ